ใจสู้
ผมเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครอบครัวผมเนี่ยยากจนอยู่แล้วนะครับ เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
เป็นผู้หญิงใต้นะคะ มีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากดูแลพ่อแม่ได้ พยายามเรียนนะคะเพื่อที่จะจบมาแล้วก็มีงานดีๆ 7 ปีในการทำงานนะคะ วันนี้ยังดูแลใครไม่ได้เลยอะ
มือสร้าง
แต่วันหนึ่งเนี่ยครับผมมีโอกาสได้ดูหนังเนี่ย เรื่องลอดลายมังกรเนี่ยมันคนจีนเสียผืนหมอนใบเข้ามาจากบนทะเล เขาสามารถประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจได้ มันก็ฝังใจผมมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเฮ้ยตัวผมเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ หรือเป็นคนรวยได้ว่างั้นเถอะนะครับ
ชีวิตที่พลิกฝัน ท้าทายโชคชะตา 1 ปีทวีค่ากว่า 10 ล้าน มาดามออนลี่ทีม คุณศรุตยา สมาธิ และคุณเอกพลคำพีระ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Triple Diamond ของบริษัทยูมีพลัส สร้างรายรับต่อเดือนกว่า 2 ล้านบาท และภายใน 1 ปี สร้างรายได้รวมกันกว่า 10 ล้านบาท
มีคนเข้ามาคุยเรื่องธุรกิจเครือข่าย ไม่คิดที่จะเข้าไปในธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ถึงขั้นไม่ชอบเลยคำว่าไม่ชอบคือหนึ่งเราเคยเห็นแต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ต้องถือว่าโอกาสนั้นคือเป็นโอกาสดีนะคะ ถ้าออนไม่ไปวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้ ปีกว่าๆประสบความสำเร็จได้รับเงินมาประมาณ 6 ล้าน แต่เชื่อไหมคะว่ามันก็ถึงจุดวิกฤต เพราะเรายังมือใหม่ ไม่มีประสบการณ์นะคะในการดูแลทีมการบริหารทีมนะคะมาพอมันทรุดลงมานะคะ มันฟื้นไม่ขึ้นเลยอะ4 ปีอะค่ะออนไม่เหลืออะไรเลยอะบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรไม่มีแต่พยายามจะฟื้นตัวเอง พี่ไกด์ก็เป็นช่วงที่พี่ไกด์เนี่ยล้มเหมือนกัน ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกัน คนสองคนมาเจอกันนะคะคือต่างคนต่างไม่มีอะ
จนทั้งคู่
บางวันมีเงิน50 บาท บางวัน100 บาทอะพี่ พ่อบอกคำเดียวว่ากลับมาเถอะลูก วันเนี้ยกินข้าวอะ กินแต่ละคำกินไม่ลงเลยอะเพราะไม่รู้ว่าลูกอะจะได้กินหรือเปล่าใช่ไหมคะมันจี๊ดในหัวใจอะค่ะว่า เราอยากให้เขาเราอยากสำเร็จเพื่อดูแลเขาอะค่ะ แต่เราทำไม่ได้อะ ก็เลยตัดสินใจว่าพี่ไก่อยู่กรุงเทพคนเดียวก่อนนะถามว่าตอนนั้นเป็นห่วงไหมเป็นห่วง แต่ออนต้องไปค่ะเพราะวันนี้พ่อกับแม่ออนรออยู่ใช่ค่ะ
ให้พ่อแม่สบายใจ มัน
แต่วันนั้นต้องบอกว่าขอบคุณพี่ไกด์ที่พี่ไกด์ตัดสินใจว่าจะอยู่นี้ไม่ได้แล้วต้องดึงหนูกลับไปอยู่กรุงเทพด้วย
หนัง
พี่ไกด์โทรมาว่าพี่จะต้องสู้อีกครั้งหนึ่ง หนูไม่รู้จะสู้ยังไงนะคะวันนั้นอะแต่หนูว่าหนูเอาด้วยเพราะหนูอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไปเช่าบ้านนะคะหลังหนึ่งอะ1,500เป็นบ้านร้างข้างในมีรูปคนตายแล้วออนเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วอะ
ตุ๊กแกด้วย
กลางคืนเนี่ยแบบ6 โมงอะคือต่างจังหวัดอะค่ะมันมีแต่เสียงจิ้งหรีดเสียงแบบกบเสียงอะไรร้องอะมันมืดหมดแล้วอะพ่อโทรมานะคะพ่อถามว่าเป็นยังไงบ้าง
แก
ทั้งหนูอยู่ในบ้านร้างนะหนูบอกพ่อว่าหนูสบายดีมากเลยพ่อตอนนี้เงินมีนู่นนี่คือไม่พยายามไม่ให้เขารู้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ต้องบอกว่าโชคดีที่หนูสู้และอดทนหนูไม่ยอมแพ้ออนเคยตะโกนถามว่าฟ้าทำไมอ่ะทำไมไม่เปิดโอกาสให้เราบ้างทำไมแกล้งเราเหลือเกินเราไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อน พี่ไกด์บอกว่าหนู ฟ้าเขาก็ต้องทดสอบ คนที่ยืนหยัดและอดทนเท่านั้น ฟ้าถึงเขาจะให้เราเป็นคนสำเร็จอดทนเดี๋ยวฟ้าเห็นเองเพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้งอมืองอเท้า เขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่พิสูจน์แล้วนะคะว่าวันนี้พอออนเข้ามาร่วมงานกับบริษัทยูมิพัฒน์โดยแค่ได้ชิมสินค้านะคะมีคนเอาไปให้เราถึงที่บ้านร้างหลังนั้นนะคะ ออนได้ชิมปุ๊บเนี่ยบอกว่าพี่ไกด์สินค้าแบบนี้10 ปีอยู่ในธุรกิจเครือข่ายหนูไม่เคยเจอเลยอ่ะหนูไม่ทำไม่ได้พี่
ไม่เคยเจอ ต้องทำ
จากนั้นสองคนเนี่ยหอบหิ้วกันมาหาประธานบริษัทอ่ะเพื่อให้รู้ว่าเจ้าของเป็นใครเพราะวันนี้มันดาบสุดท้ายในชีวิตแล้วอ่ะอยากทำแล้วโตเลย
ท่านประธานที่ดีได้ชี้จุดอ่อนของเราก็คือสาวให้ไวนะครับความหมายก็คือถ้าเราได้ คนที่เราสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเขาตัดสินใจทำธุรกิจกับเราปั๊บเนี่ยครับสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องพาเขาทำเลยครับ1 2 3 4ซึ่งตัวเนี้ยเราได้มาจากบริษัทยูมิพัฒน์อย่างโดยแท้นะครับเพราะปกติเนี่ยเรา ให้เขาสมัครแล้วปุ๊บเราก็จะปล่อยให้เขาหากินตามภาษาไก่เอ่ยซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องพาเขาทำ
ทำให้ดู
พาให้เขารีบมีองค์กรครับทีมเราเนี่ยครับ MADAM AONRY ทีมเนี่ยเรามีระบบนะครับในการที่จะทำให้ทุกท่านพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำที่มีทักษะในการบริหารงานในการ ทำทีมนะครับจนท่านสามารถประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านได้
และนะคะที่สำคัญคือนะคะ คือที่ตั้งใจเลยนะตอนนี้นะคะออนเปิดศูนย์ center เพื่อเขาเรียกว่าเซตระบบ ความสำเร็จ
เพื่อให้เป็นแบบอย่าง
แล้วออนพอระบบที่กรุงเทพสำเร็จนะคะ center ที่กรุงเทพสำเร็จออนจะก๊อปปี้ระบบความสำเร็จเนี่ยค่ะไปลงทุกจังหวัด นะคะทุกจังหวัดเนี่ย76 จังหวัดมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันจะเป็นมาดามออนลี่จะมี
ถ้ามันมีศูนย์ของเราที่คนเข้ามาไม่ว่าใครก็ตามแต่จะเป็นไม่เป็นเข้ามาปุ๊บในระบบของเราเนี่ยทำแล้วสำเร็จเลยอะแล้วมีศูนย์ center ดีๆแบบนี้ทุกจังหวัดนะคะแสดงว่าวันนี้ทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวงานเครือข่ายเลยแค่วันนี้คุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ก่อนยังมีงานเครือข่ายธุรกิจดีๆสีขาวน้ำดีอยู่ค่ะ
คนอีสานจะมากันทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านคุณต้องรวย
จะทำก็รีบทำอย่าถามเยอะ
เวลาที่คุณต้องตัดสินใจ
อยากรวยนาทีนี้ต้องอยู่มีพัด
ใจพร้อมกายพร้อมรวยใครไม่ทำเราก็จะทำลุยลุยลุยรวยรวยรวย
เป้าหมายใหญ่ใจต้องสู้ CVD เท่านั้น CVD เท่านั้น CVD เท่านั้น
ผู้สูงอายุก็รวยได้ อยากจับเงินล้านห้ามมองผ่านยูมีพลัส
อยากรู้เขารวย หรือจะรวยให้เขาดูอยู่ที่คุณ
ลงมือทำสำเร็จแน่ๆ
ทำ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 ทันที
ยูมีพลัสธุรกิจที่ใช่สำหรับคุณ
เจ้าของกิจการก็ทำได้
ประเทศเราจะรวยกันทั้งหมด
ความสำเร็จไม่ใช่เป็นแค่นักฝันแต่ต้องลงมือทำทันทีค่ะ
อย่าคิดเยอะทำทันที
ถูกที่ถูกเวลาถูกทีมต้อง MADAM AONRY MADAM AONRY ทีม
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
MADAM AONRY ทีม